เดี๋ยววันนี้เราจะมาช้อปปิ้งที่ PetSmart กันนะคะ มีของหลายอย่าง ที่ต้องซื้อให้ Rex กับ Flint นะ แต่ตอนนี้ร้านยังไม่เปิดนะคะ แล้วก็ฝนตกด้วย ยังรออยู่ในรถ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเขาก็จะเปิดแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะว่าเราจะซื้ออะไรกันบ้างค่ะ นี่เข้ามาในร้านแล้วค่ะ อันพวกนี้เป็น น้ำยาเหรอ อ๋อ กำจัดกลิ่น กำจัดกลิ่น แล้วก็ทำความสะอาดอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็น dog pad dog pad เอาไว้ปูให้เขาแบบว่า ฉี่หรืออึอะไรพวกนี้นะ และอันนี้ก็เป็นฟูกที่นอน ลดราคาอยู่ด้วย ฮะ
ล้างล้างกลิ่นฉี่หมาบางทีมันเหม็น
อ๋อ แล้วก็อันนี้เป็น <coughs> ถุง สำหรับเอาติดตัวเวลาไปพาหมาไปเดินนะคะ จะได้ จะได้เก็บ เก็บอึหมาใส่ถุงไปทิ้งได้นะ เพราะว่าที่นี่เวลาหมาไปออกไปเดินเราต้องเป็นคนรับผิดชอบเก็บทุกสิ่งทุกอย่างนะ นี่ harness นะคะสำหรับใส่ <coughs> สำหรับใส่หมาเวลาจูงเนาะ นี่อันนี้ก็น่าจะดีเนี่ย
อืม ดีดีเราไปซื้อไปเนี่ยหก
small ไม่มีอันเดียว
ไปได้แล้ว
โอ้ยนี่ไง นี่ไงป่าน tag ทำ tag ก่อนเลย
ฮะแผนอ๋อเออใช่ใช่
ทำ tag ไปทำสิ
ทำยังไง
ไม่รู้
Must buy tag first register to โอเค
อ๋อ นี่สำหรับทำชื่อหมานะคะ
นะ
ห้อยคอนะ แต่เราต้องไปซื้อแท็กก่อน แล้วเดี๋ยวมาทำได้
ก็ทำ อ๋อเออเนี้ยดี
คืออะไร
เช็ด
เช็ดเท้ามันเหรอ
เช็ดก้นเช็ดอะไรอย่างเงี้ย เช็ดก้นเช็ดเท้าได้หมด ดีไหม
พวกนี้เป็นขนมนะคะ เป็นขนมให้หมาให้รางวัลอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นพวกยาขัดฟัน ยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ย ให้มันเคี้ยวแล้วก็จะได้ทำความสะอาดฟัน เนี่ยมีลูก น่ารัก อันนี้เป็นแบบ อาหาร ให้เป็นรางวัลนะคะ สำหรับถ้าเกิดเขาทำอะไรดีแล้วก็ ให้เป็นของรางวัล
อันนี้ก็ได้
ก็มีหลายรสนะ อันนี้รสเนื้อ
อันนี้ไฟ
นี่รสไก่ รสเบคอน มีหลายยี่ห้อ มีหลายแบบ
ก็ลองไปแล้วกันนะ ลอง
หืม
ลองดู อันนี้อาจจะใหญ่ไป
อืม
ลองก่อน
ลองเล็กๆอ่ะ
ไม่มันนิ่มๆด้วย
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อืม
เนี่ยอันเนี้ย soft moist เนี่ย
อืม
นี่ก็น่าจะดีนะ
เออ
เนี่ยนี้เขามีแบบนี้ด้วยค่ะ สำหรับเป็น harness นะ แต่ว่าเป็นแบบมันติดกับ seat belt ในรถได้ เพราะว่าคนที่นี่เขาไปไหนมาไหนเขาก็เอาหมาเข้าไปด้วยเนี่ย เห็นไหมใส่ที่ตัวหมาเสร็จแล้วก็ไป connect กับ seat belt ที่เบาะนั่งได้เลย มีทั้งไซส์เล็กกลางใหญ่ แล้วตรงนี้ก็เป็น harness นะ เป็นแบบเสื้อใส่สำหรับลากนะ สำหรับจูง แล้วก็มีสายจูง สายจูงเยอะแยะเลยตั้งแต่ มีทุกสีเลย แล้วก็มีหลายไซส์ด้วย ตรงนี้เป็นของเล่นนะคะ เป็นแบบ soft toys อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีพวกกระดูก มีอะไรอย่างเงี้ย ของเล่นที่เป็นพลาสติกเป็นยาง แล้วก็มีเนี่ย น่ารักนะ หมาก็ชอบเล่น แล้วก็พวกเนี้ยค่ะ เชือก พวกเชือก พวก มันเป็น มันเป็นยาง ค่ะ แล้วพวกลูกบอลอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ถึง section อาหารนะ อันนี้เป็นพวกอาหารที่แบบอาหารสดนะ ต้องอยู่ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีพวกอาหารแห้งที่เป็นอาหารเม็ดอะไรพวกนี้นะ แต่เดี๋ยวเราจะไปซื้ออันที่เป็นกระป๋องนะ เป็นแบบอาหารเปียกสำหรับลูกหมานะ มันจะกินง่ายหน่อย อันนี้ก็เป็น crate เป็น crate นะคะ เป็นแบบกระเป๋ายกได้อย่างเงี้ย เป็นกล่องเลยนะ หิ้วได้สำหรับใส่เดินทางในรถอะไรเงี้ย แบบเวลาจะไปหาหมอ เวลาจะไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยนะ
เลี้ยงในบ้านเลยใส่ในบ้าน
ฮะ
เขาก็ใส่เลี้ยงในบ้านนั่นแหละโอเค
อ๋อ
บางคนเขาก็เลี้ยงอย่างนี้เลย
ใส่เลี้ยงในบ้านก็ได้ เป็นบ้านมันเลยเนาะ อันที่เป็นรั้วค่ะ จะไปติดตรงระเบียงบ้านกันมันตกกระไดนะ กำลังลดราคาอยู่พอดีด้วย มีหลายแบบ อันนี้เป็นสเตนเลส อันนี้เป็นอะไรเป็นไม้เหรอ
อันนี้แพงนะอันนี้ร้อยยี่สิบสี่
วันนี้ลดแล้วก็ยังแพง
อืม
มีหลายแบบค่ะ ส่วนพวกนี้ไม่ได้ลดราคานะ เนี่ย เป็นแบบนี้ก็มี ถ้าเป็นแบบนี้ก็มี มีให้เลือกเยอะ มี แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ เป็นรถเข็น แต่เรายังไม่ถึงจุดนั้น <laughs> Pet Stroller เอาไว้ไปเข็นได้นะ แล้วก็มีนี้ด้วยนะ เป็นแบบบันไดต่อจากรถให้แบบหมาเดินลง โอ้ย มีทุกสิ่ง โอเค section นี้เป็นแบบ bowl สำหรับใส่อาหารใส่น้ำนะคะ มีทั้งแบบเป็นพลาสติก เป็นกระเบื้อง เป็นสเตนเลส ก็มีเป็นแบบหมาใหญ่ๆนะ มีขาตั้งด้วย แล้วก็มีที่ใส่น้ำ เนี่ยมีที่ใส่น้ำดูด ไว้ให้ดูดน้ำได้ด้วย นี่กำลังจะมาทำป้ายแขวนคอนะคะ ป้ายชื่อแขวนคอเนี่ย
นี่อะไรนะ
แบบนี้ที่เราเลือก ข้างหลังใส่
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ได้ แล้วก็ข้างหน้าใส่ชื่อนะ ต้องซื้อตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันมีเครื่องเลเซอร์อยู่ข้างในเดี๋ยวต้องไปทำ ก็มีหลายราคานะ แล้วก็มีหลายแบบ
อันนี้ใส่ address ได้ด้วย ถ้าอย่างนี้ใส่ใส่แค่ได้แค่ cell phone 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 เอาอันใหญ่หน่อยไหมเราได้มีได้มี address ด้วย
เนี่ยเนี่ย
ถามเขาดูไหมถามเขาไหม
เออ
Is this gonna be big enough for the address or can I
นี่มีเค้กวันเกิด มีเค้กวันเกิดด้วยนะสำหรับน้องหมา <laughs> เราก็ได้ซื้อแท็กมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำชื่อนะคะ
สแกนบาร์โค้ดเขาจะได้รู้ว่าอันนี้
อ๋อ
Yes มันโค้ดว่าจ่ายเงินแล้ว Yes
โอเค
Front
อ่า
Rex นะ
Rex
นี้นะ
อ่า มันก็เปลี่ยนตัวหนังสืออะไรไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มันได้อย่างนี้โอเค
อ่า Backspace
Continue อ๋อ เปลี่ยนได
อ่า
้
เอาไหนดี
เอาตัวไหนดี แบบนี้ แบบนี้ <laughs> แบบไหนดีอะ
อันธรรมธรรมดาดีกว่าไหมอ่านง่ายนะ
อย่างนี้เหรอ
อืม ดีไหม
หรืออันนี้อ่ะ
เท่านี้เหรอ
ก็ไม่รู้อ่ะ อยากถามทอมมี่อ่ะ
เออ ผมทำนี่
FaceTime นะ
ฮัลโหลมี่ ลุงป่านทำป้ายชื่ออยู่ลูก มี่ชอบมี่ชอบมี่ชอบฟอนต์อันไหน
อันหนึ่ง สอง หรือสาม
อันไหนนะลูก อันสองนะ
เห็นไหม
โอเคโอเคได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคงั้นเดี๋ยวลุงป่านทำต่อนะเดี๋ยวนี้ข้างหลังให้ใส่ที่อยู่ โอเคแค่นี้นะลูก โอเคครับ มันจะมีดูซี
อ๋อ ให้เปิดประตู แล้วไง Please watch the video อ๋อ อ๋อ ให้เอา ว้าย ให้เอาของเกี่ยวตรงนั้น อ่า อย่างนี้ Close the door. Engrave กดสิจ๊ะ
เดี๋ยวก่อน เอานะ
Engrave here
มันอะไรยังไม่รู้เดี๋ยวเบี้ยว
มันแขวนแล้วปาน
อ๋อ เอาเนื้อเนื้อมันอาจจะเบี้ยว นี่ ตรงแล้วนะ
อืม
อืม
แล้วก็กด engrave
รู้กัน เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
<laughs> อ๋อ มันเข้าไปทำ อือหือ เนี่ย สุดยอด นี่ ว้าว โอ้โห เลิศ
อืม
อือหือ เจ๋งมากอ่ะ
เก็บอันนี้ไว้ด้วย รี
มา ว้าว จะทำแขวนคอตัวเองอ่ะ
เออพิน
อ๋อมาแล้วค่ะ
สวยนะสีขาว
ว่าได้หล่น เอาเขาให้เอาตรงนี้
อืม
เอาเลย กดลงคว่ำมือลงอ่ะ วางตรงนี้ นี่ Rex
เอาใหม่ทำอันที่สอง
โอเค ข้างหลังก็เป็นที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์
อืม
We recommend putting อ๋อ โอเค Flint
กลิ้น เหมือนกันนะ
ฮะ
เหมือนกัน
เออฮะ โอเค ข้างหลังก็เหมือนกัน อันนี้ของน้องฟลินต์
มันไม่เข้า มันใส่ด้านนี้
อืม
อันใหม่เอานะ ลงแล้วนะ โอเค
เสร็จแล้ว
อืม
มานี่ นี่ ของน้องฟลินต์กับของน้องเร็ก เสร็จเรียบร้อยค่ะ